ท่านพ่อท่านจะไปแล้วเหรอ ยุนเซี่ยถามเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าขณะที่เธอมองพ่อของเธอด้วยน้ำตาที่เอ่อล้น หัวใจของยุนหลิงนั้นรู้สึกปวดร้าวเป็นอย่างมากจากการที่เห็นการแสดงออกที่น่าสงสารของลูกสาวของเขาใบหน้าของเธอช่างน่าสงสารเสียนี่กระไร เขาลังเลที่จะออกเดินทางและเลือกที่อยู่กับเธอแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็มีความคิดที่คุมสติของเขาได้และเขาก็ตัดสินใจได้แล้ว เซียเซียพ่อไปไม่นานหรอกพ่อจะกลับมาเร็วๆนี้นะเป็นเด็กดีแหละรอพ่ออยู่บ้านนะตกลงไหม ยุนหลิงก้มลงไปอยู่ที่ระดับเดียวกับลูกสาวของเขาและพูดเบาๆขณะที่เขาเช็ดน้ำตาให้เธอ ตอนนี้พวกเขาอยู่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าตระกูลหลักของพวกเขาครอบครัวของเขาก็อยู่ที่นั่นเพื่อดูส่งเขาก่อนจะเขาจะไป พ่อของเขาเฝ้ามองเขาด้วยสายตานิ่งๆในทางตรงกันข้ามนั้นแม่ของเขามองด้วยความกังวลเล็กน้อยยายของเขาเอาแต่ยิ้มในขณะที่ปู่ของเขาก็มองเขาด้วยความภาคภูมิใจ ยือตงเหมยนั้นก็ยืนอยู่ด้านหลังยุนเซียเพียงไม่กี่เมตรเธอไม่รู้สึกใดๆผ่านใบหน้าของเธอแต่ยุนหลิงไม่ได้คิดว่าเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆมันคงจะแปลกถ้าเธอเริ่มมีความรู้สึกออกมาตรงๆลูกพี่ลูกน้องและผู้ช่วยของเขายุนหยีเพียงแค่ยิ้มให้กับเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าพอใจแบบเดียวกับที่เขาเคยมี เกือบทุกคนจากครอบครัวของเขาส่งเขาแม้แต่คนรับใช้ของพวกเขาและกลุ่มอื่นๆก็อยู่ที่นั่นมองพวกเขาจากระยะไกลมีเพียงแค่พี่น้องทั้งสองคนของยุนหลิงซึ่งปัจจุบันอยู่ห่างจากเมืองหลวงและลุงของเขาซึ่งเป็นพ่อของยุนหยีที่ได้มาส่งเขา หลังจากปลอบยุนเซียได้เล็กน้อยยุนหลิงก็มองครอบครัวของเขาอย่างงงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าออกไปทำภารกิจหรืออะไรบางอย่างแล้วทำไมถึงมาที่นี่ด้วยล่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนายน้อยยุนหยีมองเขาอย่างร่าเริง การคัดเลือกมังกรทองถือเป็นงานสำคัญในจักรวรรดิ นี่ไม่เหมือนภารกิจปกปิดที่หัวหน้าตระกูลมอบหมายให้ท่านตอนนี้ผู้คนที่มีอิทธิพลจำนวนมากจับตามองท่านและอีกสองคนที่เป็นอัจฉริยะสูงสุดเพื่อดูว่าท่านจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในภารกิจที่จักรพรรดิมอบให้ท่านคราวนี้ท่านจะต้องระวังเป็นพิเศษนะนายน้อย สีหน้าอันขี้เล่นของยุนหยีหายไปเมื่อเขาพูดกับยุนหลิงอย่างจริงจัง หลี่จิงแม่ของเขากล่าวว่าหลิงระวังตัวนะลูก ยุนหลิงเหลือบตาไปที่พวกเขาและพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็ไปหาพ่อของเขาและพูดว่าท่านพ่อโปรดดูแลยุนเซี่ยแทนข้าด้วยนะ เธอเป็นหลานสาวของข้านะข้าจะดูแลเธอแน่นอน ยุนซานกล่าวนอกจากนี้นะตงเหมยก็อยู่ที่นี่เช่นกันดังนั้นเจ้าจึงไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นยุนหลิงก็มองไปที่ผู้หญิงคนดังกล่าวและกล่าวว่า ข้าฝากให้เจ้าดูแลด้วยนะ ถึงเจ้าจะไม่บอกข้าข้าจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว ยือตงเหมยพูดอย่างเย็นชา เชเย็นชาชะมัด คนอื่นๆคิดอย่างเดียวกันขณะที่ได้ยินเธอพูด อย่าลืมเอาของที่ฝากมาด้วยนะเจ้าหลิง ยายของเขาพูดได้เลย อย่าลืมน้ำเนื้อนกยักษ์มาด้วยล่ะเมื่อเจ้ากลับมาน่ะ ยุนเว่ยกล่าวเสริมทำให้ยุนหลิงประหลาดใจเล็กน้อย นี่เขารู้อะไรบ้างเนี่ยยุนหลิงคิดขณะที่เขามองไปที่ปู่ของเขาด้วยความสงสัยเล็กน้อยเขาถอนหายใจออกมาจากความคิดเขาเฮือกใหญ่ไม่มีเหตุผลที่จะคิดมันไม่คุ้มเสียเวลาที่จะคิดเรื่องพันนี้เลย หลังจากพูดคุยกับคนอื่นๆแล้วยุนหลิงก็คุยกับยุนเซียอีกครั้ง ท่านพ่อ ลูกรู้อะไรไหมเซียเซีย พ่อจะเอาของขวัญมาให้ลูกถ้าลูกเป็นเด็กดีอยู่ที่นี่ ยุนหลิงยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ยุนเซียส่ายหัวแล้วกล่าวว่า เซียเซียไม่ต้องการของขวัญเซียเซียแค่ต้องการให้ท่านพ่ออยู่ที่นี่ ยุนหลิงรู้สึกราวกับลูกซองที่มองไม่เห็นแทงทะลุหัวใจของเขาเขาเริ่มลังเลเป็นครั้งที่สองอีกแล้ว ไม่ต้องพูดมากแล้วไปเดี๋ยวนี้เลย ยุนเวยพูดขณะเตะก้นเขาโดยปกติแล้วยุนหลิงจะหลบหลีกลูกเตะของเขาได้ง่ายๆแต่เขาฟุ้งซ่านเกินไปกับยุนเซียทำให้ไม่เห็นลูกเตะที่ลอยมาแต่ไกล ยุนหลิงเซไปด้านหน้า 2-3 ก้าวแล้วก็ตั้งหลักได้เขาก็หลบไปอีกทางที่ยุนเซียอยู่ทันทีเพราะเกรงว่าเขาจะกระแทกเธอด้วยเขาสามารถกลับมาตั้งหลักได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่เขาจ้องมองปู่ของเขาอย่างหงุดหงิดหน้าอกของเขายกขึ้นและเส้นเลือดที่เริ่มปูดขึ้นขณะที่เขาพยายามคุมสติตัวเองไม่ให้ลงมือด้วยความโกรธ ออร่าที่รุนแรงกำลังเล็ดลอดออกมาจากเขาในขณะที่เขาหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ความโกรธที่มองเห็นได้บนใบหน้าและสีหน้าของหลานชายทำให้ยุนเวยเหงื่อตกเล็กน้อย หลานชายสุดที่รักของข้า ข้าแค่หยอกหยอกเจ้าเล่นเท่านั้น ยุนเวยพูดกับยุนหลิงด้วยสีท่าทางด้วยความหวาดกลัว สายตาของยุนหลิงค่อยๆกลับไปเป็นเหมือนเดิม บังอาจมากนะ เป็นสิ่งเดียวที่ยุนหลิงพูดขณะที่เขาชกไปที่ใบหน้าของปู่ หลังจากมอบบทเรียนอันแสนเจ็บปวดให้กับปู่ของเขาแล้วและทำให้ลูกสาวของเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมาในไม่ช้ายุนหลิงก็ขี่ม้าและออกเดินทาง เขายังคงโกรธปู่ของเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้และมันแสดงให้เห็นบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาไม่ได้พยายามปกปิดมัน ทุกคนที่เขาพบระหว่างเดินทางนอกเมืองหลวงนั้นค่อนข้างจะหลีกตัวห่างของเขาทันทีเมื่อเห็นการแสดงออกบนใบหน้าของเขาด้วยความกังวลและทำให้เขาขุ่นเคืองโดยไม่ได้ตั้งใจและจะกลายเป็นการระบายความโกรธของเขาไปได้ ขณะที่เขากำลังออกจากประตูเมืองหลวงนั้นยุนหลิงก็เห็นชายชราหลังค่อมขวางทางเขาอยู่ถนนค่อนข้างที่จะใหญ่สามารถรองรับรถม้าได้หลายคันพร้อมกันทีเดียวยุนหลิงสามารถบังคับม้าเขาได้อย่างง่ายดายเพื่อหลีกเลี่ยงเขา และเดินตามทางของเขาแต่เขาไม่ทำเป็นเพราะว่ายุนหลิงคุ้นเคยกับชายชราคนนี้ดีไม่ต้องพูดถึงชายชรากำลังมองเขาอยู่อย่างตั้งใจโดยไม่แสดงความเคลื่อนไหวเขาคิดว่าคงต้องการอะไรจากเขาเป็นแน่ ยุนหลิงหยุดม้าและหยุดห่างจากชายชราเพียงไม่กี่ก้าวยุนหลิงมองเขาอย่างเย็นชาขณะที่ชายชราก็มองกลับมาที่เขาอย่างใจเย็น ดูเหมือนเจ้าจะอารมณ์ไม่ดีเสียนะชายชราคนนี้ทำให้เจ้าขุ่นเคืองโดยการขวางทางเจ้าใช่หรือไม่ ชายชราพูดด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ไม่มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก ยุนหลิงพูดขณะที่พยายามสงบสติอารมณ์ ท่านอธิการบดีเจิงหยีท่านมีอะไรกับข้าหรือไม่